หลังจาก เสร็จสิ้นการประกาศรายชื่อนักกีฬากรรมการเสร็จสรรพเกมกำลังจะเริ่มแล้วนะครับในคู่นี้ ฝั่งผู้บรรยายตอนนี้ก็เป็นโรงเรียนกีฬาอบจพิษณุโลกนะครับหมายเลข6ก็จะเป็นเจ้าบาสนะฮะ ตำแหน่งหน้าขวาทำหน้าซ้ายชงก็จะเป็นเจ้าพีครับ ส่วน ตำแหน่งแบ็คเนี่ยนะฮะเจ้าเบียร์ครับ พัชรพลจันทิพย์เนี่ยนะครับ
0-0
ยูโร
พิษณุโลกได้แต้ม
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ยูโรเดี๋ยวยูโรเดินไปถามไอ้ตัวสำรองก็ได้ไหม
ฝั่งนู้นเหรอ
กำแพง
หมดเวลา1-0
ไอ้ตัวเตะ ตัวนี้นะ แล้วก็จะชงใช่ป่ะทำแบ็ค เขียนตรงเนี้ยใต้เนี้ยชื่อเล่นพอใส่ตัวเลขหมายเลขมาด้วยก็ดี
สอง
สวัสดีครับสวัสดีบังโกะนครปฐมด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับทักทายถ้าไม่ทั่วถึงยังไงกลับขอไปเนาะ แต้มตัวนี้อยู่ที่1เท่ากำแพงเพชรเสิร์ฟมาที่หน้าขวาลูกนี้เจ้าบาสเปิดไม่ดีครับ เป็นแต้มของกำแพงเพชร ส่วนรายชื่อนักกีฬาของกำแพงเพชรรอแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมให้ น้องเนนนักกีฬาไปสอบถามให้นะครับ
2
แต้มตัวนี้พิษณุโลกตามอยู่1-2เจ้าเบียร์เล่นช่องซ้ายลูกนี้ เรียบร้อยครับเป็นแต้มให้พิษณุโลกเสิร์ฟดีจริงๆนะฮะสำหรับเจ้าเบียร์ ในเวทในวัย16แบบนี้อันตรายสำหรับผู้ใหญ่เลยนะครับ เจอระดับเล่นโอเพ่นมาแล้วนะฮะสำหรับหมายเลข12เจ้าเบียร์ครับ เจอรุ่นพี่รุ่นใหญ่เดินสายมาหมดเลยนะฮะ แต้มตัวนี้อยู่ที่2เท่าครับเปลี่ยนมาทางกำแพงจะเสิร์ฟ ฮะลูกนี้ตัดหยอดเจ้าพีไล่เปิดแล้วชงให้เจ้าบาส โอ้ กด
พิษณุโลกได้แต้ม
หน้าซ้ายเลยนะฮะออกช่องซ้ายครับล็อกแต้มให้พิษณุโลกได้ สวัสดีพี่เจเรด้วยนะครับ
3-2
ตอนนี้พิษณุโลกขึ้นนำอยู่ที่3-2ช่องขวายังได้อยู่ครับกำแพงแต่จังหวะแก้ไขลูกนี้ไม่ข้ามฮะ โอ้โหเจ้าเบียวว่าเสิร์ฟแรงแล้วนะฮะกำแพงเปิดได้สบายๆ ไม่ธรรมดานะครับมาถึงตรงนี้ วันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะครับ
วันชื่อครับ
ยังเหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะฮะก็ เบ็ดเสร็จพรุ่งนี้ก็จะรู้นะครับว่าตัวแทนในแต่ละรุ่นแต่ละประเภท จะเป็นทีมไหนจังหวัดไหนได้เป็นตัวแทนไปบ้าง อะไรเนี่ยนัดกัปตันโอเล่ ขอบคุณครับ สำหรับรายนามผู้เล่นของกำแพงครับก็ได้ข้อมูลมาฮะตำแหน่งหน้าขวาทำก็เป็นเจ้านัดนะครับตำแหน่งซ้ายชงก็เป็นเจ้ากัปตันส่วนตำแหน่งแบ็กก็เป็นเจ้าโอเล่นะฮะ ช่องซ้ายอาแล้วครับโจเล่ไล่ชงให้เจ้านัดลูกนี้ โอ้แต่จังหวะนี้เตะ ออกหลังนิดนึงครับเป็นแต้มของพิษณุโลก ร้อนเนาะ
2
เปลี่ยนมาทางกำแพงจะได้เสิร์ฟครับตอนนี้แต้มตามอยู่2-6สวัสดีน้องอีฟครับน้องอ้ำ ช่องซ้ายสวยงามครับลูกนี้เอาละครับเป็นแต้มเหมือนกันครับกำแพง จันตุนสวัสดีครับ อ้าวเมื่อกี้นี้ผมบรรยายผิดเนาะตัวชงชื่อกัปตันฮะขออภัยครับ แต้มตัวนี้อยู่ที่6-3ครับพิษณุโลกยังขึ้นนำอยู่ช่องขวาลูกนี้หายไปกับตาเลยฮะไม่ได้เปิดแล้วครับกำแพง อย่างที่บอกนะครับเจ้าเบียร์ถือว่าเสิร์ฟดีมากฮะ ไอ้สองคนนี้เขาบอกว่าเป็นพี่น้องเขาก็เชื่อเลย หุ่นเดียวกันเลย
3 7
แต้มตอนนี้อยู่ที่3-7มาที่หน้าขวาเอาแล้วครับเจ้าเบียร์ชงย้อนกลับไปให้เจ้าบาสเตะล็อกแต้ม ให้พิษณุโลกครับขยับเขยื้อนเคลื่อนนำแล้วฮะ ค่อนข้างจะห่างนิดนึงครับ
พร้อมครับ 3
แต้มตัวนี้อยู่ที่8-3พิษณุโลกขึ้นนำ เจ้าเบียร์ ช่องขวาคราวนี้โอ้โหกำแพงเพชรเปิดไม่ได้แล้วฮะเสิร์ฟแรงจริงๆครับเจ้าเบียร์ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจบคู่นี้เดี๋ยวขยับโต๊ะไปนู่น
ทางนู้นเหรอ
ไปถ่ายไอ้แฝด ว่า แม่แฝดมา
3
ตอนนี้กำแพงตามอยู่3-9ทันไหมยังไงแต่หยอดเบาๆอาแล้วครับเป็นแต้มเหมือนกันครับกำแพงเพชร เล่นลูกหนักไม่เป็นแต้มเล่นเบาๆดีกว่า
9 4
แต้มตอนนี้อยู่ที่9-4เจ้าเบียร์เล่นช่องซ้ายกัปตันเปิดไม่ได้นะฮะเจ้ากัปตัน ที่หนึ่งสาย A สายที่สองสาย B หนึ่งสาย B สาย A สาย B สาย A วันนี้ไขว้14 ปีเหรอ
4 10
แต้มอยู่ที่4-10กำแพงยังตามอยู่โอเล่จี้มาที่ช่องซ้ายเจ้าพีไล่ชงไปให้เจ้าบาสลึกนิดนึงแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาครับ แต่เบาๆเอาแต้มพอฮะเจ้าบาส อนุชิตต้นทองสวัสดีครับ
4
แต้มตอนนี้อยู่ที่11-4เจ้าเบียร์ลูกนี้โอ้ ออกข้างไปเนี่ยไปหน่อยนะฮะ เดี๋ยวจบคู่นี้ผมขออนุญาตขยับไปสนาม2บ้างนะครับ
5 11
สวัสดีน้องปอนครับน้องปอน วันนี้ก็เดี๋ยว
พิษณุโลกได้
อยู่ร่วมชมร่วมเชียร์เดี๋ยวจะขยับไปสนาม2นะครับเจ้าแฝดจะลง
พร้อมครับ
ในรายการจะเป็นคู่
12
ที่45ในรายการนะฮะตั้งแต่วานนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่7นะครับคู่ที่7เดี๋ยวจะขยับไปสนาม2ให้นะฮะ ธนกิจสวัสดีครับ ครับอาจารย์แมนสวัสดีครับ
5 13
แต้มตอนนี้กำแพงยังตามอยู่ที่5-13ค่อนข้างห่างนะฮะ เอาละครับเจ้าโอเล่ตัดยอดมาแบบนี้เจ้าพีชงให้เจ้าบาสโอ้ยดูครับ
พิษณุโลกได้
เตะใส่ลำตัวเจ้ากัปตันเลยนะฮะ เซตแรกพิษณุโลก
อีกแค่เดียว
ขึ้นแท่นแล้วฮะ
14 5
แต้ม14-5เจ้าเบียร์เสิร์ฟลูกนี้โอ้โหไม่ข้ามครับยังเป็นแต้มของกำแพงอยู่
มหาได้
สวัสดีน้องนุครับหนุ่มกระล่อน คุณมน แก้วแสงอ่อนเนาะ
6 14
แต้มอยู่ที่6-14จะปิดตอนไหนอย่างไรพิษณุโลกลูกนี้หยอดยังได้อยู่เจ้าบาส สั่นไปเบาๆกำแพงเพชรเปิดจังหวะนี้เปิดไม่ได้ครับเซตแรก ก็เป็นของพิษณุโลกฮะ
0 0
พิษณุโลกอยู่ในฝั่งตรงข้ามจะได้เสิร์ฟก่อนในเซต2ช่องขวาลูกนี้ออกหลังนิดนึงครับ เป็นแต้มของกำแพงเพชร เนี่ยนะฮะผู้เล่นของกำแพงเพชรตำแหน่งหน้าขวาทำนี่ก็จนนัดนะฮะหมายเลข12สายชงหมายเลข1ก็เป็นเจ้ากัปตัน ตำแหน่งแบ็กก็เป็นเจ้าโอเล่นะครับ
โทษนะครับข้างบนเข้าแล้วปิดประตูด้วยนะฮะขอบคุณมากครับ พร้อมครับ 1 0
แต้มแรกเป็นของกำแพงเพชรมาดูฮะเจ้าโอเล่ ยังไงเสิร์ฟลูกนี้โอ้โหจังหวะนี้ไม่ข้ามครับเป็นแต้มของพี่โลก
1 เท่า นักกีฬาผู้เล่น
ลูกนี้เจ้าเบียร์โอ้โหกดเต็มข้อเลยฮะ เปิดไม่ได้แล้วครับกำแพง ถือว่าเสิร์ฟหนักนะครับเจ้าเบียร์ถือว่าเสิร์ฟหนักมากนะฮะ แทบจะไม่น่าเชื่อนะฮะว่าในเวทในวัย16นะครับไม่เกิน16นะฮะจุดนี้ สวัสดีครับคำราม
1 2
แต้มตอนนี้กำแพงอยู่ที่1-2ยังตามอยู่ยังไงทัดนิดหน่อยๆเรียบร้อยเหมือนกันอ้าวลูกเสิร์ฟทำงาน เจ้าโอเล่นะฮะ ก็ ถ้ามาในนามกำแพงนะครับก็ถือว่ามาหนึ่งเดียวเลยนะครับสำหรับโรงเรียนระหานวิทยา หนึ่งเดียวแล้วนะฮะในนามของกำแพงรุ่นอื่นก็ไม่มีแล้วนะครับมีรุ่นเดียวนี่แหละฮะ ลูกนี้เจ้าเบียร์เสิร์ฟไม่ข้าม เปลี่ยนมาทางกำแพงเพชรจะได้เสิร์ฟโดยเจ้าโอเล่
3 2
กำแพงขึ้นนำนะช่วงนี้3-2ตัดยอดหน้าซ้ายเจ้าพีไล่ชงแล้วให้เจ้าบาสลูกนี้โอ้โห เตะล็อกแต้มให้พิษณุโลกเรียบร้อยครับ
3 เท่า
แต้มตอนนี้อยู่ที่3เท่า เจ้าเบียร์ตัดยอดช่องซ้ายอ้าวแล้วครับเจ้ากัปตันเปิดแล้วชงแต่ว่าห่างครับแก้ไขข้ามไป ออกข้างไปนิดหนึ่งนะฮะเป็นแต้มของพิโลก ครับน้องนนท์สวัสดีครับสวัสดีครับ
4
แต้มตอนนี้อยู่ที่3-4กำแพงโอเล่ว่าไงลูกนี้
พิษณุโลก
เสิร์ฟไม่ข้ามเป็นแต้มของพี่โลก
5 3
แต้มอยู่ที่5-3พิษณุโลกขึ้นนำเจ้าเบียร์เล่นช่องขวาอีกแล้วครับ
พิษณุโลกได้แต้ม
โอ้โหเสิร์ฟหายจริงๆฮะ ถ้าข้ามมานี่ เปิดสกอร์รอแต้มเลยนะฮะสำหรับลูกเสิร์ฟเจ้าเบียร์ พัชรพลจันทิพย์เนี่ยแหละครับ
ที่ครับ3 6
แต้มตัวนี้อยู่ที่3-6หน้าซ้ายเจ้าพีเปิดชงให้เจ้าบาสนิ่งๆนิ่มๆ แต่หยอดเบาๆ
หยุดครับระหานวิทยาเปลี่ยนเป็นผู้เล่นพร้อมเสิร์ฟครับ
ตอนนี้กำแพงเพชรมีการเปลี่ยน
ส่งตะกร้อครับ
ผู้เล่นในตำแหน่งสำรองในตำแหน่งแบ็คนะฮะเอามาแทนลงมาแทนเจ้าโอเล่ครับ
พร้อม
ขอไปฮะไม่ทราบชื่อน้องนะฮะหมายเลข11
3
แต้มอยู่ที่7-3เจ้าเบียร์เล่นช่องซ้ายเจ้ากัปตันเปิดชงลูกนี้เอาแล้วครับ
พิษณุโลกได้แต้ม
จังหวะนี้เจ้านัดเตะไม่ข้ามฮะ สวัสดีคุณนินจาสมุไรด้วยนะครับ
3 8
แต้มกำแพงตามอยู่3-8มาใหม่เอาละฮะเสิร์ฟลูกแรกไม่ข้ามครับกำแพงเพชร
9 3
เจ้าเบียร์โอกะเล่นหน้าขวาลูกนี้ไม่ข้ามเหมือนกันนินจาสมุไรครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
4 9
แต้มอยู่ที่4-9ลูกนี้กำแพงเพชรโอ้เสิร์ฟออกข้างไปเยอะเลยครับ
พิษณุโลกได้แต้ม
เป็นแต้มของพี่โลก นินจาซามูไร ผมแข่งคู่ไหนเดี๋ยวยังไง <laughs> แล้วเสิร์ฟลูกนี้พลิกเน็ต เรียบร้อยฮะเป็นแต้มให้พี่โลก นินจาซามูไรแข่งคู่ไหนแล้วจะรู้ได้ยังไง แข่งคู่ไหนมาในนามทีมอะไรรุ่นไหนยังไง
4-11
ไม่สามารถที่จะทราบได้
พิษณุโลกได้
สวัสดีครับมิกน้อย ลงสนามไหน ไม่ถ่ายอะ
12-4
สวัสดีพี่อ้ำด้วยครับ12-4ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามครับเจ้าอ้ำไอ้เจ้าเบียร์
5-12
หน้าขวาเจ้าบาสยังเปิดได้อยู่เอานะเจ้าเบียร์ชงห่างนิดหนึ่งแต่ไม่ใช่ปัญหาครับเจ้าบาส
พิษณุโลกได้แต้ม
ก็เป็นน้องโตเตะอีกท่านหนึ่งนะฮะ ที่ ก็เตะดีวันดีขึ้นนะครับสำหรับเจ้าบาสเตะดีขึ้นเรื่อยๆฮะสวัสดีครับน้องบอยสวัสดีครับน้องนัททะลงสวัสดีครับสวัสดีครับ ดูเจ้าเบียร์ครับโอ้ลูกนี้กดเต็มข้อ เข้าช่องขวาแบ็คกำแพง เนี่ยนะฮะไม่ต้องได้ขยับได้เปิดกันแล้วครับ พิษณุโลกขึ้นแท่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจบคู่นี้ผมขออนุญาตย้ายไป สดๆตอนนี้ที่โรงเรียนกีฬาเนาะใช่ครับใช่ครับ แข่งกี่วันเหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งฮะ บอย พรุ่งนี้จะเป็น รอบสุดท้ายก็คือจะได้รู้แล้วนะครับว่าใครจะได้เป็นตัวแทนในแต่ละรุ่น ผลการแข่งขันก็เป็นพิษณุโลกนะครับก็เอาชนะกำแพงเพชรไปด้วยสกอร์2-0 เซต